สวัสดีชาวราศีธนู สวัสดีชาวลัคนาธนู ดูอะไรก่อน ในการที่วิจัย ขอใช้คำว่าวิจัยมานะคะ ไม่ใช่แค่ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ไปนั่งฟังคนอื่นมา มันเกิดจากการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ เพียรพยายาม เล่านิดหนึ่ง ตอนนั้นอะ เห็นดาวแล้วล่ะว่ามันโดนอัด มันโดนอัด แล้วพอมันอัดแล้วมันอยู่ในช่วงที่ผ่องถ่ายชีวิตพอดี ดิฉันก็มานั่งพิจารณาว่าเราจะเอายังไงว่า ในเมื่อดาวมันบอกว่าเรา ออกยังไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจ อยู่กับที่ แต่มีข้าวกิน มีเงินให้ใช้เล็กๆน้อยๆมีบ้านให้อยู่ มีรถขับ ก็เลยตัดสินใจ นำ องค์ความรู้ทางโหราศาสตร์ที่ศึกษามาก่อนหน้านั้น 6-7 ปีอะค่ะ เข้ามานั่งตีวิเคราะห์ แล้วก็อันดับแรกอะดูตนเองก่อน เพราะว่าเราจะเข้าใจความคิดความอ่านความรู้สึกความอยาก ความชั่ว ความเลว ความดี ความงามของเราได้ ก็ดวงตัวเองมาเป็นบรรทัดฐาน แล้วก็เอาคนในครอบครัว ไม่ว่าลูก ไม่ว่าสามี ไม่ว่าแม่ ไม่ว่าพี่ๆ หรือแม้แต่เพื่อนสนิทที่เขาไว้ใจเราว่า เอ้ย ขอดูดวงหน่อย <laughs> ก็พูดอย่างนี้เลย เอาดวงมาดูหน่อย คือวันในปีเลยเกิด เอามาดู ขอมาเนี่ยค่ะ ทุกคนก็ให้มา แล้วก็ step รู้ โอ้โหแบบ จนกระทั่งดวงเปิด ก็เลยออกสู่โลกของโหราศาสตร์ทาง YouTube ได้ แล้ว พอตัวเองได้คำตอบจากหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยค่ะ ดิฉันมีความคิดว่ามนุษย์หลายคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใคร ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเกิดมาทำไม ความอยากของคนเราอยากได้ดี อยากสุข อยากรวย อยากสวย อยากหล่อ อยากหนีทุกข์ แต่ความเป็นจริงไม่ ยิ่งโผล่มาในหลักศาสนาพุทธว่าด้วยเรื่องกรรมเรื่องเวรด้วยซ้ำไป ดวงชะตาคือของเก่าจากร่างเดิม ดีชั่วไม่ว่าร่างเดิมนั้นจะเป็นอะไร หรือร่างเดิมเป็นพระพรหมที่เป็นพรหมที่ไม่มีรูปร่าง ก็สรุปออกมา ตามวันเดือนปีและเวลาเกิดของเรา ดูลัคนาก่อนอันดับแรก เพราะว่ามันรู้ลึกรู้กว้างรู้ต่ำรู้สูง รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ด้วยเหมือนที่บอกว่า มนุษย์เรามี108 1,009ประการ การจะดูดวงแล้วโป๊ะเชะเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือครอบจักรวาล มันจะต้อง ถ้าไม่คุณไม่มีความรู้คุณจะต้องให้หมอดูตรวจแล้วตรวจอีกตรวจทุกวันตรวจทุกเดือน ถ้าคุณมีเงินจ่ายค่าครูนะ นั่นนะคะจะได้ประโยชน์สูงสุดเลย ในฐานะที่ท่านเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูเป็นสาย ปรัชญาอย่างหนึ่ง ปรัชญาเนี่ยค่ะคือสายความจริง นะคะ ความจริง แล้วนอกจากเป็นสายปรัชญาแล้วท่านยังเป็นสายนักวิชาการ คือพวกคงแก่เรียน พื้นดวงชะตาจะบอกว่าท่านคงแก่เรียนเรื่องอะไร บางคนแก่เรียนคงแก่เรียนในเรื่องสังคมบางคนแก่เรียนในเรื่องของการทำงานบางคนคงแก่เรียนในเรื่องของการสร้างเงินสร้างทอง สร้างทรัพย์สร้างสิน บางคนคงแก่เรียนในเรื่องการสร้างความวิบัติอย่างนี้เป็นต้น แต่ท่านคือของเดิม ของใหม่คือร่างใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนดวงชะตาได้ เราจะเอาอะไรมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว หลายคนวิ่งบูชาสะเดาะเคราะห์ ของขลังตรงนั้นบูชาวัดนี้บูชาสิ่งนี้หรือเพียรสรรหา ของที่จะมาชโลมตัวและตัวเองจะสุขสวยรวยสำเร็จ ผิดหลักการในพระพุทธศาสนา อันดับแรกท่านตรัสรู้ทุกข์ ทุกข์คือความจริงของชีวิตมนุษย์ ทุกข์คือความจริงของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ เอาอย่างนั้นแล้วกันไม่แต่หมาแต่แมวสัตว์กิ้งกือพวกนี้ค่ะก็โดนหมดมีความทุกข์ของแต่ละสปีชีส์ไป ในฐานะที่ท่านเป็นนักพวกคงแก่เรียนนักวิชาการพวกนักปรัชญาเนี่ยค่ะ ท่านจะต้องเข้าใจความเป็นจริง ในเนื้อในหนัง ของสิ่งมีชีวิตจริงๆของชีวิตท่านจริงๆแล้วตอนนี้ ย้อนกลับนิดนึงสำหรับแฟนคลับใหม่ไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้เลย มฤตยู มฤตยูคือดาวที่บอกว่าชั่ว7ทีดี7หน มฤตยูเนี่ยเข้าสู่เรือนภพที่6เรือนภพที่6เรือนภพคือโรงละคร ดาวคือนักแสดง เรือนภพที่6โรงละครที่ท่านจะต้องเล่นอยู่นะตอนนี้ในภายเวลาชั่ว7ทีดี7หนเนี่ยค่ะมันคือโรงละครแห่งการบุกเบิกสู้สร้างแข่งขันลุย ด้านบวกนะแต่ก็ดูเหมือนเหนื่อยนั่นแหละ ด้านลบล่ะมันคือการ ที่ต้องมีปัญหาอุปสรรคการที่ต้องเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีการที่จะต้อง เจอเจ้ากรรมนายเวร คนเกิดวันอาทิตย์โอ้หนักหนาสาหัสกว่าเพื่อนเลย3 ปีมาเนี้ยคือดาวท่านเข้ามาตั้งแต่ปี2566แล้วอยู่จนถึง2572ก็ว่าที่หนักสุดเลย หนักมากหนักน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลของท่านอีกทีหนึ่งคนเกิดวันจันทร์ กำลังดิ้น ดาวมันกำลังบีบให้เจริญรุ่งเรืองให้เจริญเติบโต แต่ในพื้นดวงของท่าน ท่านถูกบีบแล้วท่านจะเจริญเติบโตหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง คนเกิดวันอังคารกำลังถูกบีบในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานคนเกิดวันพุธกลางวันกำลังถูกบีบให้เรียกว่ามีความมั่นคงมั่งคั่งหลังจากที่ท่านล้มละลายมาในช่วงนี้ก่อนปี66อ่ะปี59จนถึง66คนเกิดวันพุธกลางวันเจออุปสรรคและก็เจ้ากรรมนายเวรหนักที่สุดในบรรดาคนเกิดทั้งหมด ตอนนี้ดาวกำลังบีบบังคับสมมติว่าล้มมาเอ้ยเริ่มต้นฟื้นฟูหรือเริ่มต้นให้กลับไปรวยเหมือนเดิมสิมีทรัพย์สินเหมือนเดิมสิก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงท่านละละสู้สร้างแข่งขันแล้วสำเร็จหรือเปล่าคนเกิดวันพฤหัสบดีกำลัง ด้านดีกำลัง ดาวมฤตยูกำลังทำให้เบ่งบานในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาตำแหน่งงานแต่ถ้าใครอยู่ในช่วงซวยก็คือกำลังถูกบีบถูกรัดถูกกดถูกขี่ ถูกกดดันถูกอำนาจมืดบางสิ่งบางอย่างเล่นงานคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ตัวท่านเองและคนรอบข้างคนในครอบครัวกำลังถูกบีบไปซ้ายไปขวาไปสูงไปต่ำขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านอีกทีหนึ่งคนเกิดวันเสาร์กำลังถูกบีบในเรื่องของการเงินการทองการโชคการลาภความสุขความสำเร็จหรือลาภลอยอะไรต่างๆมาท่านจะเป็นผู้เสียหรือผู้ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านนะคะคนเกิดวันพุธกลางคืนกำลัง บีบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ถ้ามันจะเป็นคำรายละเอียดปลีกย่อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่าน แต่ละคนอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกนั่นแหละว่า ไอ้ดาวที่เอามาจากวันเกิดโดยเฉพาะคนที่รู้เวลาเกิดแล้วเข้ามาผูกลัคนามันจะแม่นยำมากมากมันจะเห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบีบแล้วสำเร็จหรือเปล่าหรือกดขี่กดดันท่านตอนนี้แล้วท่านนำสู่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะ ต่อไปตอนนี้ ดาวที่เป็นปัญหาอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่ง เป็นดาวประจำตัวของท่าน เข้าสู่เรือนภพที่8เหมือนเรือนของบ่อน้ำร้อน เปรียบให้เห็นภาพ พอตกไปในบ่อน้ำร้อนแล้วท่านก็ผิดปกติอยู่นี่ไงคะ แล้วพื้นเดิมอ่ะมันก็ไปเกี่ยวกับ แต่ละคนว่า มันจะร้อนด้วยเรื่องอะไรบางคนอาจจะร้อนแล้วดีก็ได้ ถ้าพื้นดวงดี <laughs> ไอ้ตัวนี้บีบอยู่ไง แล้วกว่าจะโยกหน้าโยกหลังกันได้ไม่ใช่เวลาน้อยๆมันในรอบกี่ปี กว่าที่ดาวมฤตยูจะสู่ตรงเนี้ย แล้วกว่าที่ดาวพฤหัสบดีตรงเนี้ย12 ปี แต่ว่ามันไม่ได้โยกกันง่ายๆเพราะว่า ดาวคู่นี้ ที่ฉันเรียกว่าดาวคู่อภินิหาร ถามว่าดีหรือเปล่า เนี่ย มันโยกกันอะมันให้พลังแก่กัน เรือนหนึ่งแห่งเรือนแห่งการบุกเบิกสู้สร้างเรือนหนึ่งแห่งการเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ฉันเรียกว่าคู่อภินิหารแบบความเจริญเติบโตทางปัญญา คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะคล่องเรื่องงานหรือเห็นบางสิ่งบางอย่างเรื่องงานคนเกิดวันจันทร์เรื่องของทรัพย์สินเรื่องของที่อยู่อาศัย นะคะคนเกิดวันอังคารเรื่องการเงินการทองการโชคการลาภคนเกิดวันพุธกลางวันเรื่องของอำนาจวาสนาตำแหน่งงานคนเกิดวันพฤหัสบดีตัวท่านเองนั่นแหละ ท่านกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอยากจะรู้อยากจะสู้อยากจะสร้างอะไรหรือเปล่าคนเกิดวันศุกร์กำลังบีบกำลังเห็นยานออกในเรื่องของการเจริญเติบโตหรือการเป็นผู้มีบารมีเครดิตบางสิ่งบางอย่างหรือท่านจะเสียขึ้นอยู่กับพื้นดวงคนเกิดวันเสาร์วิถีชีวิตกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงคนเกิดวันพุธราหู ถ้า มี กรรมเกิดขึ้นถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องลบเรื่องร้ายเกิดขึ้นท่านจะมีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไรเป็นบททดสอบในความยิ่งใหญ่ของท่านในฐานะที่คนเกิดวันพุธราหูเนี่ยค่ะราศีธนูลัคนาธนูเนี่ยท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาหลายชาติหลายภพแต่อาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่เอาแต่ใจตนเอง หรือกลายเป็นผู้บริหารหรือสมมุติเป็นรัฐมนตรีก็เป็นรัฐมนตรีสีเทาไหมอย่างเงี้ยค่ะสีดำหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคือท่านก็เกิดมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่คือสัญชาตญาณมันจะต้องใหญ่เราไม่ใช่คนที่จะนอบน้อมน่ารักหรือชอบตามใครคุณคือผู้นำไง อย่างเงี้ยถ้าใครมีคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่เกิดวันพุธราหูราศีธนูลัคนาธนูออดอ้อนออซ้อไว้นะคะ ยอเขาไว้ ถ้าเขามีเขาให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะอันเนี้ยคือช่วงตั้งแต่ตุลาจนถึง ธันวาคมแต่ เข้าคลิปละในต้นเดือนธันวาคม ขออภัยนะคะในฐานะที่ท่านเป็นนักปรัชญาไงท่านก็อาจจะฟังบางสิ่งบางอย่างชอบไงเลยกลายเป็นพูดเยอะไปหน่อย ในวันที่ต้นเดือนธันวาคมนะคะต้นเดือนธันวาคม มันมีโดยเฉพาะหลังวันที่6ธันวา6ธันวา68เป็นต้นมาดาวอังคาร นะคะดาวอังคาร มาจากสองที่ ที่หนึ่งคือการเดินทางการลงทุนการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ความรักแบบกิ๊กกักหรือแม้แต่การท่องเที่ยวการสัญจรนะคะ เข้ามาตั้งแต่วันที่5ธันวาอีกด้านหนึ่ง มันมาจาก คำว่า ค่าใช้จ่าย ก็เตรียมตัว ไม่ต้องให้หมอดูพูด สิ้นปี มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วใครๆก็รู้หมอดูไม่ต้องเดา ไม่ได้เดานะคะ ไม่ได้เดา คือดาวมา อย่างนี้ ก็ค่าใช้จ่ายจะเยอะนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่าใช้จ่ายในเรื่องของบริบทหน้าที่การงานคนเกิดวันจันทร์คุณจ่ายเพื่อตัวเอง คนเกิดวันอังคารจ่าย จ่ายเพื่อตัวเองกับคนรอบข้าง คนเกิดวันพุธกลางวันมีค่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเต็มไปหมดเลย คนเกิดวันพุธกลางวัน ดูแลการเงินกระเป๋าเงินตัวเองให้ดี อย่าเผลอกินเล่นเที่ยวหมด เดี๋ยวมันจะติดนอก คนเกิดวันพฤหัสบดีก็ บางทีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อยากจ่าย เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่อยากจ่าย คนเกิดวันศุกร์จ่ายเพื่อความสุขสนานสำเริงสำราญบันเทิงหฤทัย คนเกิดวันเสาร์จ่ายเพื่อ หน้าเพื่อตา ฆ่าไม่ได้หย่าไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือจ่ายเพื่อความดีความงามบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันพุธราหู จ่ายเพื่อซื้อ ของขวัญให้ตนเองไหม ของที่เป็นหลักทรัพย์ให้ตนเองไหม ก็เกิดพุธราหูที่พูดไปว่าท่านใหญ่โต ตอนนี้ค่าใช้จ่ายมาในเรื่องของซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทาง ซื้อสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านรู้สึกว่ามันมีคุณค่า ใครที่อยากซื้อนี่ใครที่อยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางซื้อทองคำซื้อเครื่องประดับประดาอะไรใส่ตนเองเขาเกิดพุธกลางคืน ซื้อสิคะรายจ่ายมาละ นะคะรายจ่ายมาละ แต่ คือ ดาวอาทิตย์เนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องของสภาวะความสุขความสำเร็จปัตตนิมรณสวะความสุขความสำเร็จของท่านเนี่ยท่านยังเข้าสู่ตำแหน่งเสื่อมอยู่ แล้วก็เรียกว่า เหมือนที่บอกตั้งแต่แรกๆมฤตยูเข้าสู่เรือนภพที่เสียใช่ไหมคะหรือกำลังท่านถูกบีบใช่ไหมดาวประจำตัวท่านก็เข้าสู่ในเรือนภพที่เรียกว่าทุรนทุรายในระดับหนึ่งแล้วความสุขความสำเร็จความสมหวังความปรารถนาท่านก็ยังเข้าสู่ในเรือนที่เสียอยู่ ดังนั้นก็คง ท่านก็คงยังมีเรื่องอีรุงตุงนางอยู่หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเรื่องอีรุงตุงนางอยู่หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็หลังวันที่6ธันวาคมอ้าวค่าใช้จ่ายมา อย่างไรเสีย ถามว่าภาพรวมแล้วกัน ภาพรวม หวังอะไร ก็ เพลาๆความอยากนั้นลง แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติที่ท่านมีอยู่ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องเตรียม ค่าใช้จ่ายจะมาละ เตรียมหาเงินหาทองไว้กินปีใหม่ให้สนุกนะคะ